แต่ก่อนมือเท้าชาเยอะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาก คนถ้ารักสุขภาพไอ้เรื่องแพงถูกไม่ไม่สำคัญหรอกขอให้มันกินแล้วมันดีจะจะได้อยู่กับลูกกับหลานอีก
อืม
ยาวนาน Vtal ดื่มง่ายอร่อย ผมดื่มมาสามปีแล้วครับก็เหนื่อยนิดหน่อยไม่เหนื่อยไม่มาก
เหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้เหนื่อยมาก
ก็มีนะ จริงๆพ่อมีเพื่อนนะอย่างอาจารย์มันบอกมันเป็นสโตรก
พ่อรู้จัก stroke ไหม
เขา เหมือนกับมันระเบิดหรือมันน็อกอะไรนะ
อ่า ก็คือ stroke เนี่ยเป็นภาวะหลอดเลือดตีบตันที่อยู่ในเส้นเลือดบริเวณสมอง
สมอง สมอง
พ่อรู้ไหมจริงๆบางทีอ่ะปัญหามือเท้าชามาจากหลอดเลือดเราตีบ เลือดมันไปไม่ถึงปลายประสาท
มันไปเลี้ยงไม่ถึงทั่วถึง
ใช่ คุณพ่อเคยมีประวัติหลอดเลือดตีบใช่ไหมคะ
เคยมี
จะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่เราเคยมีประวัติหลอดเลือดตีบอะที่หนึ่งมันอาจจะไปตีบอยู่อีกหลายๆที่
แต่ก่อนมือเท้าชาเยอะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาก
เมื่อก่อนถ้ามือเท้าชาพ่อต้องทำยังไง
ก็สะบัดมือ
หลอดเลือดแข็งแรงสำคัญมากเพราะยิ่งเราอายุเยอะ ถ้าหลอดเลือดมันเปราะมันเหมือนสายยางที่มันโดนแดดนานๆแล้วมันก็เปราะใช่ไหมพ่อ ถ้าบางทีอ่ะพอเราเหมือนกับความดันเราสูงอ่ะบางทีหลอดเลือดมันก็แตกได้ มันเหมือนสายยางอ่ะที่มันเปราะเนาะแล้วเราไปเปิดน้ำแรงๆแล้วมันก็แตกนึกออกไหม คือตั้งแต่คนที่อยู่ในวัยแบบห้าสิบขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มต้องดูแลระบบหลอดเลือดแล้ว พอเลือดมันไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ มันก็เกิดอาการวูบ มีอาการเยอะแยะมากมายเลยปากเบี้ยว มือชา อัมพาตครึ่งซีก เอ่อเขาเรียกอาการแบบฉับพลันน่ะ ต้องรีบส่งหมอภายในสี่ชั่วโมง ถ้าไม่ทันก็อาจจะต้อง bye bye ยังไปเที่ยวกับครอบครัวได้อย่างสนุกสนาน
ก็ไปเที่ยวได้ ไปทะเลภูเขาน้ำตกก็ไปมาหมดแล้ว
แข็งแรงไปเที่ยวได้หมดเลย
แข็งอ่าไปญี่ปุ่นก็ไปมาแล้ว
นี่ก็คือถ้าร่างกายไม่พร้อมไม่แข็งแรงก็คงจะไปเที่ยวไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ ก็เพื่อตัวเราเองนะ
อืม
เราจะได้ไปไหนมาไหนได้กับลูกกับเต้าได้ คนถ้ารักสุขภาพนะ ไอ้เรื่องแพงถูกไม่ไม่สำคัญหรอกขอให้มันกินแล้วมันดี
อืม
หรือว่ามันจะแพงไปสักนิดแต่ถ้ากินแล้วผลได้ผลมันคุ้ม
อืม
จะจะได้อยู่กับลูกกับหลานอีก
อืมอืม
ยาวนาน